สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทองคำสวัสดีครับก่อนขากล้วยด้วยขากล้วยก่อน สวยขาด้วยขาด้วยขากล้วยขาเลย ขากล้วยใช่
<laughs>
ขาเลยขากล้วยขากล้วยเลยขากล้วยขากล้วย ขากล้วยขากล้วยขากล้วย โยนสวยสวย สวัสดีที่ก่อนจะเข้าห้องเรียนต้องสวัสดีคุณครูก่อน
ต้องสวัสด
สวัสดีพ่อพ่อแม่ก่อนเนาะ
ีพ่อพ่อแม่ FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ ห้องเรียนนะคะโอ้ดู
การเรียนการเรียน
อุปกรณ์การเรียนนะคะของพ่อทอง
มีหลายวิชาครับหลายวิชามากเลย
อุปกรณ์การเรียนนะคะ มี ชิ้นเล็ก ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่นะคะ
จากหนักไปหาเบาโอ้จากเบาไปหาหนัก
แล้วก็ต้องมีรางวัลด้วยนะคะรางวัล
วันสำหรับนักเรียน
สำหรับนักเรียนคนเก่งนะคะ เก่งมากเลยนะคะ
นะ
ตอนนี้ก็เริ่ม เก่งแล้วนะคะนี่กับการหยิบของจับของนะคะส่งให้ควานนะคะให้พ่อให้แม่นะคะ ต่อไปเราจะมาดูพ่อทอง ว่า จะเก็บโซ่ได้หรือเปล่านะคะ
แต่เราก็ซ้อมแล้วเนาะตอนเช้าก็ซ้อมมาอยู่ครับผม
ค่ะก็ ฝึก เข้าโรงเรียนช่วงเช้าไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมาทวนนะคะมาทวนให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชมกันนะคะว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ จากช้างที่แบบหวงมือนะคะไม่ให้จับมือ
แต่พอได้จับมือนี้ทำได้เกือบทุกอย่างนะครับผมเนาะ
เก่งมากเลยอาคิมอ้อมออกมาก่อนลูกมาให้ ทองคำทำให้ดูก่อน
อันนี้จะมาให้ทองคำเข้าเรียนเก็บโซ่ครับผมวิชาใหม่ครับผม เก็บโซ่เท่าไหร่ไหม เก็บโซ่ดึงเก็บดึงเก็บดึง เก็บดึงเก็บดึงเก็บดึง เก็บดึง เก็บดึง เก็บโซ่ดึง เก็บโซ่ดึง เก็บดึง รับรางวัลดูรางวัลให้กินห้น่อย
โอ เก่ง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  เก่งจังเลยรับรางวัลรับรางวัล
จำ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  จำจำจำนะ เอามาอีกท่านี้ เพิ่งเป็น ฮะเก็บอ่ะเก็บโซ่ดึงเก็บโซ่ดึง เก็บโซ่ดึง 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 โอ้ เอาอยู่ไกลระวังเดี๋ยวพี่ก็ต้องออกไกลลูกเดี๋ยวโดนรับรางวัลก่อน
อ่า อ่า รับรางวัลก่อน
เขารอรับรางวัลนั่นน่ะ
รับรางวัลก่อนเร็ว <laughs> คนให้รางวัลต้องออกไกลๆหน่อยนะคนให้รางวัล
อ้าว เก็บโซ่ดึง เก็บโซ่ดึงนะครับเก็บโซ่ เก็บโซ่ เก็บโซ่ เก็บโซ่ดึง
เออ
จำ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 
เก่ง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 
จำจำ จำจำจำ
รับรางวัลรับรางวัล
จำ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  มา อยากรู้นี่ดูดิไอ้หนึ่งตัวหรอก นะ เก็บสำคัญ เก็บโซ่ดึง
เก็บโซ่ดึงเก็บโซ่ดึง
เก็บโซ่ดึง เก็บโซ่ดึง เก็บ โซ่ดึง เก็บโซ่ดึง จำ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 ไว้จำไว้
พอทองว่าเอามาเลยรางวัลคิมออม <laughs> ค่ะก็
อยากจะลืม
เก่งแล้วค่ะเก็บข้างล่างนะคะต่อไปก็
ครับ ให้ควานขึ้นไปสั่งข้างบนดูเนาะ
จะให้พ่อนะคะคอนลีน สั่งข้างบนว่าทองคำเขาจะเก็บให้หรือเปล่านะคะเพราะว่า เก็บข้างล่างข้างบนก็ บางที ข้างบนเขา
สั่งแต่ข้างล่างข้างบนไม่ขึ้นไปเขาก็
ใช่ค่ะบางทีเขาจะเก็บแต่ข้างล่างนะคะเราต้องให้เก็บ
อาจจะ ไม่รู้เนาะ
ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะคะ
ขึ้นนะครับผม ต้องฝึกทั้งสองข้างล่างกับข้างบนนะครับผมเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูควานอยู่ข้างบนนะครับผม
พ่อจอนอยู่ข้างบนแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ทองคำเก็บโซ่ข้างบนนะคะ
จะทำไหมฮะ เก็บโซ่ดึง เก็บโซ่ดึง เก็บดึง
เออเก่ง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 
จำจำเก่ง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 
เก่งมากเก่งมาก
จำจำจำ จำจำ วิ่งล่างนี่คือไหนนี่ คิดนี่ คิดล่างที
เดี๋ยวไอ้ อยู่ข้างในเนาะ
ทำได้ง่ายเก็บเกี่ยวให้ดี
เดี๋ยวก่อน
เก็บ เก็บดึงเก็บโชว์ดึง เก็บโชว์ดึง เก็บโชว์ดึง จำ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 
จำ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 
จำจำ จำ ตีให้เก็บทางซ้ายไปขวาเลย
เดี๋ยวลองจากนี้ลองจากซ้ายไป
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บ
เก่งละเก่งเก่งเก็บเกินเก็บเกิน
เอาเก็บเก็บ เก็บตัวดึงเก็บ
เออ
เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ โอ้ไปดู โอ้
โอ้
จำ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 
เออ
กินมาดิ
เดี๋ยวให้ก่อนให้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งเก็บเด้อ
เอามองกูให้ดูเอาจับอันนี้อยู่ข้างซ้าย
เดี๋ยวพองอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
เมื่อกี้เราอยู่ข้างซ้ายนี่เราอยู่ข้างขวามือของควาลีนะครับขอให้เขาเก็บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยว เอา
เก็บมาทางนี้
เก็บ เก็บเก็บดึงเก็บดึง
มาทางนี้มาทางนี้
โอ้เก็บมาดู เก็บ เก็บเก็บ
เก็บมาทางนี้เก็บมาทางนี้
เก็บ โอ้ต้องพอแล้วเก็บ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 
เก็บมาทางนี้เก็บมาทางนี้
เก็บดึง
โอ้
โอ้
โห
เอาเก็บดึงเก็บดึง
เก็บ
โอ้
โอ้
ย
เก็บเก็บเก็บ
เอ๊ะหันที่ต่อโซ่มันก็เนาะมันก็เซียวโซ่ฮะ
เก็บเก็บดึงเก็บดึงมา ยังไม่ทันข้างขวาครับผมทันข้างซ้าย เอาไหมเอาไหม
ไงกล้วยโหดนางแอมไหม เข้มปลอให้ฮะเนาะ
จำจำ
อ่ะท้องอ่ะ
คอยก่อน เก็บเก็บอะไรดึงเก็บดึง
โอ้พี่ทอง
นู่น เก็บเก็บเก็บดึง
โอ้
เก็บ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 โอ้ไปดูดิทางไปทางนู้นนี่เอา ฮะ
ตรงอะไร เอาจะเล่าให้ย่วงเนี่ย ให้คุยโชยนี่
เอานี่คันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อนให้คันนี้ก่อน เดี๋ยวเธอทางนี้ เอาข้างซ้ายไปหาขวาก่อน
เดี๋ยวห้อง
เก็บเก็บดึง
เออ
เก็บดึง
โอ้
จำจำว่ารุนเลยแท้ไหม
สอง สองครั้งนี้ไปเลย
เราช่างหมดแล้วรู้เลย จำจำรีบหยุดเสร็จจะกินเร็วๆ
โซ่ หมอสร้อยเส้นไม่ใหญ่ได้เนาะทอง
เบาเนาะ เอา อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ต่อไปจะกองไว้ก่อน
นะ
จะกองก่อน
เดี๋ยวเราจะกองไว้นะครับผมกองไว้เป็นกองว่าเขาจะเก็บได้ไหมนะ เก็บ เก็บดึง จำมือจำจำ เก็บดึงเก็บดึงเก็บตัวดึง
โอ
จำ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 
้
จำจำ จำจำ
เก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลย เก็บโซ่ได้แล้วนะคะ
ครับ เข้าเรียนนี้เก็บสู้ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ทองคำทำได้แล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ทีทุกท่านนะครับผมรับชมกันเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง พลายทองคำพลายทองเงินช่องเพจพลายทองเงินนะครับผม ต่อก็มีคำแสนนะครับผมกับนี้ก็ขอกล่าวว่า สวัสดีครับขอบคุณครับขาด้วยขาด้วย
สวัสดีค่ะ
ครั บ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ